รู้จักทางคุณพ่อไหมรู้จักครับรู้จักมานานมากแล้ว ก็เห็นเด็กพวกนี้ตั้งแต่เล็กๆส่วนจะมาเรียกอาเรียกน้าอะไรผมไม่ได้ไปสนใจอะไรเพราะว่าคนอื่นก็เรียกผมเยอะแยะไปนะครับแต่ถามว่ารู้จักกับคุณพ่อไหมรู้จักครับรู้จัก ผมก็เลยคุยกับคุณพ่อว่า ลูกพี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะอันนี้เปิดใจพูดนะคุณพ่อเขา ไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะครับโอเคนะครับไม่ใช่ไม่ถือว่าเป็นคนโอเคเลยนะครับ บอกว่า ลูกพี่ทำอย่างเงี้ยไม่ถูกนะ ไปทำผิดแล้วแอบอ้างหรือว่าไปอ้างชื่อผมเนี่ยให้คนอื่นเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าอุ๊ยรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ถูกกระทำแล้วจะไม่กล้าอะไรเงี้ยไม่ถูก ไม่ดีเป็นเรื่องไม่ดีไม่งามเลยนะครับถ้าทำดีแล้วอ้างเนี่ยจะภูมิใจแต่ถ้าทำไม่ดีแล้วอ้างอย่างเงี้ยไม่เป็นเรื่องที่ไม่ดี ไม่ดีเลยนะครับก็คุณพ่อก็ขอโทษซึ่งผมก็ไม่ได้ โกรธแบบเอาเป็นเอาตายหรอกแต่ว่าอยากจะบอกว่า เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ